สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าอันสดใสของวันเสาร์ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ตอนนี้น้องกับพี่พาดเรายังอยู่กันที่หมู่บ้านหรือว่า village ที่วินสกัมนะคะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ ตอนนี้ สิบสาม องศา แดดเปรี้ยงแบบนี้เลยค่ะ คนอังกฤษนะคะให้ความสำคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่แดดออกค่ะ ก็จะมีความสดชื่นเป็นพิเศษแบบนี้ละค่ะ เราก็จะเห็นคนพื้นที่นะคะ ออกมาเดินจูงสุนัขทำกิจกรรมนู่นนี่กันค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะ เราทั้งสองคนเลยมีความตั้งใจว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะนั่ง Uber ไปที่เมือง Wells นะคะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมชม Wells Cathedral แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ค่ะ แต่ตอนนี้บรรยากาศในสถานที่ที่เราอยู่ที่วินสกัมนะคะ สดชื่นแบบนี้เลยค่ะวู้ ตอนนี้ค่ะรถบัสของเราก็พาเรามาถึงเมือง Wells แล้วนะคะ ด้านขวามือของเราก็คือ Wells Cathedral ค่ะ สถานที่สำคัญของคนแถวนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะไปแวะเดินชม Wells Cathedral กันค่ะ เราก็จะเห็นคนเดินไปเดินมาพลุกพล่านเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช่ Final Stop ของเราหรือเปล่า แต่ดูแล้วเราน่าจะ get out of the bus จาก station ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเราลงออกจากรถบัสนะคะ เราก็จะไปแวะดูว่า แล้วเราจะต้องไปขึ้นจากที่ไหนอีกทีค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ น้องกับพี่พาดเราอยู่กันที่เมือง Wells ค่ะ ด้านหน้าของเราก็คือ Wells Cathedral นะคะ หรือว่าวิหารนั่นเองค่ะ วิหาร Wells ค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะที่ที่เราอยู่เนี่ยเราได้ยินเสียง bell หรือว่าเสียงระฆังเนี่ยดังมาจากที่วิหารเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เราก็เดินชม อยู่ในเหมือน high street ของเมืองนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะน้องกับพี่พาดค่ะ เราอยู่กันที่ The Bishop's Palace ที่เมือง Wells นะคะ เรากำลังจะเข้าไปด้านในค่ะ ที่ Palace แห่งนี้นะคะ มามีมาตั้งแต่สมัย Medieval นะคะ ซึ่งคุณสามีเนี่ยบอกว่าหมายถึงว่าเป็นยุคของช่วงอัศวินนะคะ นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศด้านในมาชมกันค่ะ โอ้โห ด้านในเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ เมื่อสักครู่ตอนที่เราเดินเข้ามาเราก็เห็นมีรถขับออกไปนะคะ น่าจะเป็นเหมือนคนเขามาแต่งงานกันที่นี่ค่ะ เราก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบยังมีคนแต่งตัวเหมือนว่ามา wedding นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้นะคะ อืม อันนี้บรรยากาศโดยรอบ สมัยก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ stable ก็คือที่ที่เขาเก็บม้านั่นเองค่ะ คอกม้านะคะ ตอนนี้ก็ convert มาเป็นห้องน้ำเอ่ยอะไรเอ่ย ตามที่เราเห็นกันค่ะ บรรยากาศด้านในเหมือนว่ามี อ่า สามารถเข้าไปได้นะคะ จ่ายเงินแล้วก็เข้าไปได้ โอ้ มี wedding ด้วยค่ะ จากตรง square นะคะ ตอนนี้ค่ะ เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ cathedral กันแล้วค่ะ cathedral ที่นี่นะคะ สร้างในปี หนึ่งสี่ห้าศูนย์ โดยประมาณนะคะ นี่เลยค่ะ มันแบบว่าช่างน่าตื่นตาตื่นใจแบบ ว้าวมากๆเลยอะค่ะ เป็นภาพความทรงจำตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ พี่น้องเนี่ยก็เคยมาที่นี่ เดี๋ยวจะไปหารูปแล้วถ้าหาเจอเนี่ยจะเอามา insert นะคะ ตอนนั้นเนี่ยใส่กระโปรงสั้นจำได้เลยซื้อกระโปรงจากที่เนี่ยแหละค่ะ ช่างน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่น้องกับพี่พาดนะคะ จะขอถ่ายรูปอยู่แถวนี้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อระลึกถึงความหลังค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายสี่โมงสี่สิบห้านาทีแล้วค่ะ วันนี้น้องกับพี่พาดเราสนุกกันมากๆเลยค่ะ กับการมาเที่ยวที่วิหารที่เมือง Wells นะคะ ตอนนี้เราเนี่ยกำลังรอรถเมล์ที่จะเดินทางกลับไปเข้าที่พักของเรา รถเมล์เนี่ยจะออกเดินทางตอนเวลาบ่ายสี่โมงห้าสิบค่ะ ตอนนี้เนี่ยรถมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังขึ้นรถไม่ได้ค่ะ ค่าค่าตั๋วนะคะ เราซื้อแบบ return ค่ะ คนละเจ็ดปอนด์ห้าสิบนะคะ ใช้เวลาเดินทาง ห้าสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเพลิดเพลินกับบรรยากาศอยู่บนรถนะคะ อีก ห้าสิบห้า นาที เพื่อที่จะเดินกลับเข้าที่พักของเราค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะรับบรรยากาศชนบทของประเทศอังกฤษนะคะ It couldn't get any more countryside than this นะคะ ก็มาเที่ยวด้วยกันกับพี่น้องกับพี่พาดได้เลยค่ะ